สัมผัสการถ่ายภาพแอคชั่นที่เหนือชั้นกับ GoPro Hero สิบเอ็ด Mini Black ขนาดเล็กแต่ประสิทธิภาพไม่เล็ก สวัสดีครับ วันนี้เรามีสินค้าใหม่ที่น่าสนใจมาแนะนำกันครับ ขอแนะนำเลย
GoPro Hero eleven Mini Black.
กล้อง GoPro รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมความสามารถที่เหนือชั้น ที่จะทำให้ทุกการถ่ายภาพของคุณเป็นเรื่องง่ายและสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น คุณสมบัติเด่นของเรามีดังต่อไปนี้ครับ โปรเซสเซอร์ จี พี สอง และเซ็นเซอร์ใหม่อันทรงพลัง โปรเซสเซอร์ จี พี สอง ที่มาพร้อมเซ็นเซอร์ใหม่ที่ทรงพลัง ทำให้ GoPro Hero สิบเอ็ด Mini Black สามารถจับภาพมุมกว้างและสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน GoPro โดยคุณภาพของภาพที่เหนือชั้นและการป้องกันภาพสั่นไหวที่ยอดเยี่ยม ถ่ายแอคชั่นแบบไร้ที่ติ เหมาะสำหรับการถ่ายแอคชั่นทุกประเภทไม่ว่าคุณจะปีนเขา ดำน้ำ หรือขี่จักรยานความนิ่งของภาพจะทำให้ทุกภาพของคุณสมบูรณ์ เล็กกว่าเบากว่าและง่ายกว่า ขนาดที่เล็กลงน้ำหนักที่เบาขึ้น และการใช้งานที่ง่ายขึ้นทำให้ GoPro Hero สิบเอ็ด Mini Black เป็นกล้องที่พกพาสะดวกและใช้งานได้ง่ายไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อุปกรณ์ภายในกล่องประกอบไปด้วย หนึ่ง. กล้อง GoPro Hero สิบเอ็ด Mini Black สอง. แบตเตอรี่ หนึ่ง ก้อน สาม. ที่ชาร์จ ภายในกล่องไม่มี memory card แถมให้นะครับ ต้องซื้อเพิ่มเองนะครับ มีระยะเวลารับประกัน หนึ่ง ปี อย่ารอช้า มาร่วมสัมผัสประสบการณ์การถ่ายภาพที่ยอดเยี่ยมกับ GoPro Hero สิบเอ็ด Mini Black ได้แล้ววันนี้ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่เราได้แนบมาพร้อมนี้แล้ว ขอขอบคุณครับ